ครับก็ Happy Birthday ย้อนหลังเด็กเอิร์นนะฮะครบ
ครับ
26
ครับ26ครับ
นะครับวันเกิด
ครับ
ปีนี้ให้อะไรกับตัวเอง
ไม่ค่อยได้ให้มาหลายปีแล้วครับ
<laughs> ก็คือ
เพราะแบบส่วนใหญ่จะฟุตอยู่กับฟุตบอลแต่ปีนี้โชคดีหน่อยแบบเมื่อวานครับแบบ
อืม วันหยุด
ใช่ได้อยู่กับครอบครัวส่วนใหญ่เวลาแบบเนี่ย2-3ปีที่ผ่านมาคือไปแข่งติดแข่งติดอะไรตลอดเลยคือแทบไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยครับมีเมื่อวานนะครับได้อยู่กับครอบครัว
อืม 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 ครับ ครับก็แบบของรางวัลอะไรไม่ได้ต้องการแค่ขออยู่กับครอบครัวก็พอแล้วนะฮะเห็นแฟนคลับให้กำลังใจอวยพรเต็มเลย
ครับ ครับ ครับ
อะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่
อืม
ร่วมอวยพรวันเกิดผมครับก็ผมก็อยากขอให้พรนั้นกลับสู่คนที่อวยพรผมด้วยนะครับ
อืมนะครับในเรื่องแบบหลายคนเชียร์ให้เอิร์นลงเล่นเดี๋ยวรอก่อน
ผมครับ <chuckles>
ก็เดี๋ยวยังไงต้องแข่งขันกันเนาะใช่
ครับอยู่ที่โค้ชอะครับ
ใช่นะครับแล้วพี่เอิร์นยังใจสู้ไม่ได้ท้อ
ครับ
นะนะครับ Happy Birthday นะครับเอิร์นมีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับโอเคครับ
ครับ
thank you ครับน้องครับ
ครับ